เนี่ยดูหน้าตากล้องแม่งถ่ายก็กล้ากลัวพี่มันจะแตกไหมพี่ไอ้เหี้ยอยู่แบบเนี้ยพี่อยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ยมันจะแตกไหมเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ยร้อนชิบหายเลยลึกลักลึกลัก แค่ครับพี่จะเบิร์นยางให้แตกครับ ฮัลโหลโย่หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมท็อฟฟี่สายบิดแดนระเบิดนะครับ วันนี้เราจะไปเป็นยางรถกันนะก่อนอื่นนะครับ ก็ยางเก่านี้จะเปลี่ยนเสียดายยังไงอยู่เนาะไหนๆก็จะทิ้งอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยางแบนเดี๋ยวพี่จะไปเติมลมนะครับ แล้วก็เบิร์นยางนะครับโอเคยางเก่าก็เสียดายเนาะเดี๋ยวพี่เอาไปเติมลมนะครับ แล้วก็จะมาเบิร์นยางนะครับจนแตกเลยนะโอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก็นะครับต้องขอขอบคุณ @9scg นะครับก็ที่ทำให้พี่มีตังเปลี่ยนยางในวันนี้นะครับถามว่าพี่เอาตังมาจากไหนนะครับพี่เล่นเกมได้มานะครับพี่มีเกมมาแนะนำนะครับก็เป็น เกมแคซี่นะครับ Bomber นะครับเป็นเกมเก็บระเบิดนะครับคูณ5อย่างเงี้ยเห็นไหมเดี๋ยวพี่ขึ้นจอให้ดูแล้วกันนะครับก็ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์นะครับ ID ไลน์นะครับ at นะครับมี at นำหน้านะ @9scg นะครับมีบริการฝากถอน TrueMoney Wallet อู้แตกไอ มีบริการฝากถอน TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็หากใครอยากเล่นนะบอกเขาว่าอยากเล่นเกมเหมือนพี่นะครับ add ไลน์ไปแล้วก็บอกอยากเล่นเกมเหมือนพี่ทอฟฟี่นะครับบอกงี้ โอ้โหร้อนชิบหายเลยแล้วมารีวิวที่อะไรตากแดดกันเนี่ยแล้วก็หากใครมาจากช่องพี่นะ10 คนแรกนะครับก็รับโบนัสไปเลยพิเศษนะครับเขาให้ 100% นะครับหากใครไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรับไป 20% นะครับหากบอกต่อก็รับไปอีก 20% นะครับก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์นะครับมี at นำหน้า @9scg นะครับบอกอยากเล่นเกมเหมือนพี่ทอฟฟี่อย่างนี้แคสซี่บอมเบอร์บอกอย่างนี้นะ เบิร์นยางเบิร์นยาง ไปร้อนชิบหายเลย
เที่ยวเมืองไทยนี่แสนสบาย มีอะไรให้ทำมากมาย ขึ้นภูเขาหรือจะไปหาดทราย มีแต่คนก็รัก ทักทายพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปด้วยกันไม่มีเดียวดายอยากจะไปไหนพวกคุณก็ไปแต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย ฉันนั้นจะไปเชียงราย
เท่อะครับนี่เดี๋ยวจะเบิร์นยางให้แตกครับมาดูยางกัน แม่งเสียงรถดังชิบหายเลยอยากใกล้เพียบเลยนะ นี่ยางเดี๋ยวเปลี่ยนนะ มันรั่วแต่ไปเติมลมมาเมื่อกี้มาลุยกันเลยดีกว่า โล่งนะอย่าดราม่ากูนะ เอามา เป็นไงล่ะพวกเอง ชอบหรือเปล่าหากชอบอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะเว้ยแล้วก็ฝากแชร์นี่กวงทุนมากเลยนะให้พวกเองดูนะให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะมารอบสองกันดีกว่า มา มีแต่คนมองเว้ย โหยเฮียแม่งไม่แตกสักทีอะครับน้องๆที่เหนื่อยชิบหายเลยเฮีย ดูดิ เหนื่อยชิบหายเลยนะเบิร์นไม่แตกสักทีแล้วก็ร้อนด้วยนะ ดูยางดิ ดูผลงานไม่แตกสักทีเนี่ย แม่งเป๊ะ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 ดูแม่งรถกูเละหมดแล้ว แม่ ไม่แตกสักทีแล้วแม่งเป๊ะเป๊ะเป๊ะปูนแตกหมดแล้วเย้ยพอไม่เอาละพอไปเปลี่ยนยางกันดีกว่า ดูหน้าตาตากล้องแม่งถ่ายกล้าๆกลัวพี่มันจะแตกไหมพี่ไอ้เหี้ยอยู่แบบเนี้ยพี่ อยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ยมันจะแตกไหมเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ยร้อนชิบหายเลยลึกลักลึกลัก โอเคไปร้อนมึงดูเหงื่อกูไอ้เหี้ยสงสารกูพอแค่นี้แหละไม่แตก กูลงทุนที่หายเลยดูแดดร้อนๆเปรี้ยงๆเลยเฮียต้องมานั่งขัดอันนี้อีกเพื่อความสบายใจเนาะ
พี่บนยาง
มาทำอะไรกันเนี่ยนี่ทำอะไรกัน มาให้กำลังใจพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ สู้ๆครับพี่
สู้ๆครับพี่ไอ พี่ทำพี่ก็ต้องรับผิดชอบเองอ่ะ
เดินยางพี่
ใช่เบิร์นยางให้แตกครับ
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
เติมลมนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใส่ยางหลังนะครับเป็นที่เรียบร้อยแต่สั่งเบอร์190นะแต่ได้180มาแต่มันใส่ก็ดูเต็มนะครับ ตอนนี้ล้อหลังใส่เรียบร้อยแล้วขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็พยายามพอสมควรอยู่นานเหมือนกันนะแต่พี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูไงแต่เหงื่อแตกเหงื่อแตนน้องเหนื่อยเลยหมดแรงเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ยืมจระเข้นะครับทางอู่นะครับก็มาถอดล้อหน้า ก็อุปกรณ์ไม่มีเนาะเราก็ไม่รู้ไปหาไหนแล้วก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับก็ เคยถอดมาแล้วก็รู้เทคนิคนะครับนิดหน่อยค้ำตัวข้างล่างเนาะ ครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนยางหน้าอยู่นะฮะ ทางร้านกำลังทำให้โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวพี่จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ นะครับ ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ก็เต็มนะครับดูเต็มสวยงาม โอเค ตอนนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกเองว่าไงสวยไหม สวยไหม เหมาะเหม็งเลยเข้ารูปมากนะครับสมชื่อจริงๆพีลารี่นะครับ สุดจริงสุดจริงใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะประกอบนะครับเดี๋ยว ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับ น้องก็ประกอบให้อยู่ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จริงๆ Pirelli นะน่าจะเข้ามานะ สปอนเซอร์เนาะ นะครับ รถพี่ไม่ต้องไปดูก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่เสร็จเนาะก็ให้ดูยางไปก่อนนะครับ ยางก็ สวยๆนะครับ เต็มๆเลยเมื่อกี้ก็ขี่ผ่าฝนมาฝนตกนะครับ ฝนตกระหว่างทาง นะครับ ดู สวยๆเลยแจมๆนะครับ หน้าหลังเต็มๆเลย นะครับ วันนี้คือที่ผ่านๆมาที่พวกเองดูมาคือมันไม่ใช่ตัวตนของพี่นะ พี่แค่ entertain acting อ่ะพวกมึงเข้าใจปะ entertain ให้พวกเองดูอ่ะอารมณ์ดีกันเนาะ ขำๆสนุกสนานนะครับ แต่ความจริงคือไม่ใช่ตัวตนพี่นะ บอกไว้ก่อนนะ ย้ำอีกครั้งนะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมนะครับ @9scg นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ add ไป add ไลน์ไปนะครับ ยังไงพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ โอ้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เอ้ยขี้ฝุ่นขี้โคลนเต็มเลยอ่ะ โอ้เกินไปโอ้โหรับไม่ได้ครับโอ้โหยางใหม่ผม <laughs> เอาเหี้ยหมาเห่าเลย
Un shuka i taka un shaka ta ama o. Un shuka i taka un shaka ta ama o. Un shuka i taka un shaka ta ama o. Un shuka i taka un shaka ta ama o.